คนเราพอมันได้ขึ้นที่สูงเมื่อไหร่ไม่มีใครอยากลงต่ำหรอกสิ่งที่เขาได้จากเราอ่ะมันไม่ใช่แค่แรง
ชื่อเอมถาวรศิริครับผมรับบทเป็นโฮมครับโฮมเป็นนักวางแผนผมว่าเขาน่าสงสาร น่าสงสารยังไงไปดูเอง <laughs> จริงๆผมค่อนข้างแชร์ชีวิตช่วงหนึ่งคล้ายๆกับผมผ่านอะไรมาคล้ายๆกัน แต่ผมเลือกที่จะมองอีกแบบหนึ่งทางเลือกที่เขาเลือกที่จะไปต่อเขาเลือกคนละทางกับผม ผมรู้สึกมันย่อมถูกต้องแล้วที่มันถูกบัญญัติไว้ว่าเป็นกีฬามันใช้ทักษะของจริงจริงๆผู้ใหญ่ก็จะมองว่ามันก็แค่เล่นเกมมันไม่ใช่กีฬาแบบกีฬาที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่มีคนมากมายบนโลกที่อุทิศเวลาให้กับสิ่งนี้เพื่อเหลาตัวเองให้แหลมคมให้เก่งจริงๆฉากที่เครียดและยากที่สุดฉากขับรถผมเป็นคนขับรถไม่เก่ง จริงๆผมไม่ชอบขับรถเลยแต่แรกผมรู้สึกผมประสาทแดกตลอดเวลาเวลาขับรถผมนั่งเงียบไม่คุยกับใครเลยน่าจะเป็นการถ่ายทำคิวที่เครียดและกดดันที่สุดในเรื่องถามว่ามีมุมมองไงคำว่า TheUpRank หนังเรื่องนี้มันคือ crime นะมันคือแบบมันคือหนัง heist มันเป็นหนังจารกรรม มันย่อมที่จะ relate ง่ายกับคนดูเพราะว่ามันก็คือประเภทหนังแบบหนึ่งแต่ว่ามันแค่เล่าผ่านเกมเฉยๆ
200,000ที่หายผมได้ปะ
กูหาให้มึงได้ แต่มึงมีปัญญาทำหรือเปล่า
เชื่อว่าคนที่ได้ดูตัวอย่างก็จะคิดว่านี่มันไม่ใช่เรื่องของเกมมันคือเรื่องของความสัมพันธ์มันคือดราม่าเลยครับ This is not a game แบบ This is fucking real life.